แหกตาหรือของจริงครับ สมเด็จหลังตราแผ่นดิน และพ่วงด้วยสมเด็จหลังตราครุฑเป็นคำถามที่วันนี้ใครหลายๆคนเนี่ยฝากคำถามมาหาผมเนี่ยเยอะมาก อันดับแรกเลยขอตั้งด้วยคำว่าตราแผ่นดินก่อน ตราแผ่นดินเนี่ยมีการบัญญัติขึ้นมาให้ใช้ในยุคสมัยรัชกาลที่ 5 ครับประกาศให้ใช้ตั้งแต่ปีพศ 2416 ครับและใช้ไปจวบจนถึงปีพศ 2453 นี่คือตราแผ่นดินครับและในส่วนของตราครุฑจริงๆเนี่ยมันเป็นระยะเวลาที่คู่ขนานไปกับตราแผ่นดิน แล้วก็มีการออกบังคับใช้จริงๆเลยนะครับเป็นตราครุฑที่มีราชกิจจานุเบกษารองรับในปีพศ 2482 ทีนี้ครับถ้าเราพูดถึงพระสมเด็จเราก็จะต้องนึกถึงปฐมบทของพระสมเด็จนั่นก็คือสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีครับผมให้ชุดข้อมูลตามนี้ไว้ครับว่าสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีเกิดในปีพศ 2331 ครับและมรณภาพในปีพศ 2415 วันนี้เรามี 2 ชุดข้อมูลมาเทียบเคียงกันแล้วครับเพราะฉะนั้นครับความเป็นไปได้ในการที่จะมีพระสมเด็จแล้วมีตาแผ่นดินติดด้านหลังและแอบอ้างว่าเป็นพระของสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีปิดประตูครับไม่มีทางเป็นไปได้เพราะประกาศใช้ตาแผ่นดินหลังจากที่สมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีท่านมรณภาพไปแล้ว1ปีครับไปกันต่อครับมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องการใช้ตราแผ่นดินหรือตราครุฑด้วยตราครุฑและตราแผ่นดินเนี่ยถือเป็นตัวแทนของพระมหากษัตริย์ครับการที่จะใช้ทั้งสองตราไม่ว่าจะเป็นตราครุฑหรือตราแผ่นดินเนี่ยจะต้องขอพระบรมราชานุญาตนะครับและจะมีการพระราชทานออกเป็นหนังสือพระราชทานประกาศในราชกิจจานุเบกษาประกาศให้ใช้ครับเพราะฉะนั้นถ้ามีการขอพระบรมราชานุญาตจริงๆต้องมีการบันทึกในราชกิจจานุเบกษาครับยกตัวอย่างครับตราครุฑมีกฎหมายที่ขึ้นมารองรับการใช้เลยจริงๆเนี่ยในปีพศ 2482 หรือว่าในยุคของจอมพลป.พิบูลสงครามครับในยุคนั้นเองเนี่ยก็ต้องบอกว่ามีข้อกฎหมายที่ขึ้นมารองรับอย่างชัดเจนและยกตัวอย่างกิจการที่ได้รับพระราชทานการใช้ตราครุฑอันดับแรกเลยก็คือบริษัทปูนซีเมนต์ไทยครับได้รับพระราชทานตราครุฑให้ใช้ในปีพศ 2456 ครับไปกันต่อครับในปีพศ 2423 ครับห้างแรมเซ่ซึ่งถือว่าเป็นห้างชื่อดังในยุคของรัชกาลที่ 5 ก็ได้มีการพระราชทานให้ใช้ครับและอีกหนึ่งกิจการที่เรารู้จักกันเป็นอย่างดีในปีพศ 2449 มีการพระราชทานตราครุฑเพื่อให้นำไปใช้กับบริษัทสยามกัมมาจลครับหรือที่เรารู้จักกันเป็นอย่างดีในวันนี้ก็คือธนาคารไทยพาณิชย์ครับและอีกหนึ่งบริบทครับทีนี้ผมจะยกตัวอย่างในรุ่นเราให้ฟังครับเกี่ยวกับการพระราชทานตราครุฑและที่สำคัญครับมีการยกเลิกการพระราชทานแล้วก็เรียกคืนตราครุฑไม่ให้ใช้ต่อนั่นคือในปีพศ 2541 ครับในยุครัชสมัยขององค์ในหลวงรัชกาลที่ 9 มีการพระราชทานตราครุฑให้กับปั๊มเอสโซและมีการยกเลิกเรียกคืนตราครุฑกลับในปีพ.ศ. 2566 ครับโดยเกิดจากเหตุการณ์การขายกิจการและมีการเปลี่ยนแปลงผู้ถือหุ้นจึงเรียกคืนตราครุฑกลับตรงเนี้ยผมพูดตั้งแต่ในรัชสมัยของรัชกาลที่ 5 มาถึงรัชกาลที่ 9 ครับมันเป็นช่วงระยะเวลาที่เขาเรียกว่ามีเหตุการณ์ให้เราได้เทียบเคียงครับและที่สำคัญตรงนี้ครับครุฑมีการแบ่งออกเป็น 2 แบบครุฑแบบที่ 1 เราเรียกว่าครุฑแบบเท้าตั้งหรือครุฑดุลครับเท้าด้านล่างเนี่ยจะหงายและผายขึ้นจะทำมุมเอียงเฉียงองศาครับดูมิติมีการเคลื่อนไหวครุฑในรูปแบบนี้ศิลปะแบบนี้เป็นครุฑส่วนพระองค์เท่านั้นครุฑรูปแบบนี้จะไม่มีการพระราชทานให้เอกชนใช้นะครับในส่วนของครุฑที่มีการพระราชทานให้เอกชนใช้นั่นคือครุฑเท้าเหยียดตรงหรือครุฑเท้าแบนอย่างเงี้ยก็คือจะเป็นตาต่างๆที่พระราชทานให้กับกิจการต่างๆที่มาขอพระบรมราชานุญาตในการใช้เจาะต่อไปอีกหนึ่งประเด็นครับตะกี้ผมได้พูดเรื่องของราชกิจจานุเบกษาเอาไว้อยู่มีการประกาศกฎหมายควบคุมครับเรื่องการใช้เครื่องหมายราชการในพุทธศักราช 2482 นะครับอันเนี้ยประกาศในวันที่ 30 ตุลาปีพ.ศ. 2482 ประกาศอยู่ในราชกิจจานุเบกษาเล่มที่ 56 หน้าที่ 1389 ได้ประกาศมาตราสำคัญไว้ดังนี้ครับผมขอใช้เป็นมาตราข้อที่ 6ข้อที่ 7 ข้อที่ 8 ข้อที่ 9 ผมจะขยายความแต่ละมาตราให้ฟังมาตราที่ 6 ระบุเอาไว้ว่าห้ามมิให้บุคคลใดใช้เครื่องหมายราชการเว้นแต่หน่วยงานราชการที่กำหนดเครื่องหมายนั้นจะได้รับอนุญาตในมาตราที่ 7 ครับบัญญัติเอาไว้ว่าห้ามมิให้ผู้ใดปลอมแปลงลอกเลียนแบบเครื่องหมายราชการไม่ว่าจะทำเป็นสีใดหรือด้วยวิธีการใดหรือทำให้ปรากฏในวัตถุหรือสินค้าใดๆก็ตามครับประโยคนี้นี่คือประโยคที่สำคัญมากๆนะทำความเข้าใจตามไปนะมาตราที่ 8 ครับผู้ใดฝ่าฝืนบทบัญญัติแห่งมาตราที่ 6 และมาตราที่ 7 ให้มีความผิดระวางโทษจำคุกไม่เกิน 1 ปีและปรับไม่เกิน 2,000 บาทในยุคนั้นปีพ.ศ. นั้นทองบาทหนึ่งยังไม่ถึง300นะแต่นี้ปรับ 2,000 นะครับเป็นฐานความผิดที่สูงมากๆนะฮะและที่สำคัญครับในมาตราที่ 9 ครับระบุเอาไว้ว่าเครื่องหมายหรือสังหาริมทรัพย์ที่มีเครื่องหมายที่ฝ่าฝืนต่อบทบัญญัติแห่งพระราชบัญญัตินี้ให้ลิบเสียทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นของผู้กระทำผิดหรือมิใช่และไม่ให้ถือเอาเหตุที่คำพิพากษาว่าผู้หนึ่งผู้ใดกระทำความผิดในคดีนั้น หรือไม่ผิดเป็นประมาณในการที่จะสั่งให้ลิบทรัพย์ที่ว่ามานี้ในความหมายแปลสั้นๆเลยคือถ้าเจอเนี่ยต้องลิบทิ้งด้วยแสดงให้เห็นแล้วว่าจะต้องมีการขออนุญาตซึ่งต้องออกเป็นหนังสือราชการและประกาศให้ใช้ในราชกิจจานุเบกษาเท่านั้นจะต้องมีบันทึกนี้เก็บไว้แน่นอนถ้ามีการขอใช้นะครับอันนี้สำคัญนะครับแล้วก็ผู้ที่สนองพระบรมราชโองการในราชกิจจานุเบกษานายกในยุคนั้นก็คือจอมพลป.พิบูลสงครามครับในปีพ.ศ. 2482 มาถึงอีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญครับนี่ตามรูปเลยนะครับที่มีคนขึ้นมาแอบอ้างเกี่ยวกับเรื่องสมเด็จตาแผ่นดินในรูปแบบต่างๆส่วนแรกก็จะอ้างว่าเป็นสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีเป็นผู้สร้างซึ่งเป็นไปไม่ได้แล้วครับตาแผ่นดินเนี่ยถูกเริ่มต้นใช้หลังจากที่สมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีท่านมรณภาพไปแล้ว1ปีทีนี้ครับอีกหนึ่งชุดข้อมูลที่นี่ตามนี้เลยครับก็มีการแอบอ้างว่าตาโล่เนี่ยนะครับถูกสร้างในปี 2495 ผู้ที่จัดสร้างคือพลเอกเผ่าศรียานนท์นะครับอธิบดีกรมตำรวจในยุคนั้นถ้าคุณดูดีๆจริงๆเนี่ยตาในรูปเนี้ยนะครับเป็นตราที่ไม่ใช่ตาตำรวจมันคือตาแผ่นดินเพราะว่าถ้าเป็นตาตำรวจเนี่ยด้านล่างจะมีการระบุเอาไว้นะครับว่าพิทักษ์สันติราษฎร์อยู่ที่ด้านล่างของสัญลักษณ์เพราะฉะนั้นมันยิ่งเป็นไปไม่ได้เลยครับเพราะว่าตาสัญลักษณ์นี้ถูกยกเลิกการใช้ไปแล้วตั้งแต่ปีพ.ศ. 2453 ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่อยู่ดีๆแล้วพลเอกเผ่าจะไปนำตาแผ่นดินมาใช้สร้างพระยิ่งเป็นไปไม่ได้ครับหรือถ้าเป็นไปได้ก็เข้าสู่การขออนุญาตตามประกาศของราชกิจจานุเบกษาที่ประกาศในวันที่ 30 ตุลาปีพ.ศ. 2482 ครับแสดงว่าชุดตัวเลขเนี้ย2482 ประกาศใช้ราชกิจจาส่วน 2495 อ้างว่าสมเด็จที่พลเอกเผ่าสร้างในปีพ.ศ. 2495 แสดงว่าถ้ามีการขอพระบรมราชานุญาตในการสร้างจริงคุณจะต้องมีเอกสารในการขอที่ผมบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้เพราะว่าสุดท้ายแล้วตาแผ่นดินมันถูกยกเลิกใช้ไปตั้งแต่ปีพ.ศ. 2453 แล้วอาจจะมีคนอ้างครับเฮ้ยเป็นไปได้ไงตาแผ่นดินเนี่ยถูกนำกลับมาใช้อีกทีในการทำเหรียญในยุคของรัชกาลที่ 9 คุณต้องเข้าใจนะครับว่าสัญลักษณ์ขึ้นไปอยู่ในเหรียญหรือว่าเงินตราระหว่างประเทศเนี่ยที่เราใช้เป็นตัวแทนมูลค่าของเงินเนี่ยมันยิ่งไม่มีทางเป็นไปได้มันยิ่งไม่ make sense เลยครับในการที่หน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งจะไปเอาตาแผ่นดินตรงนั้นแล้วนำมาใช้ได้อีกครั้งหนึ่งเป็นไปไม่ได้ถ้าเราใช้ในความรู้สึกเป็นตัวตั้งเราอาจจะรู้สึกไม่ make sense แต่ถ้าเราพูดถึงตัวบทกฎหมายหรือพระราชบัญญัติที่มีการประกาศใช้ในราชกิจจานุเบกษาแสดงว่าถ้ามีการใช้จริงๆซึ่งไม่ใช่ตากรมตำรวจคุณจะต้องยื่นขอหน่วยงานรัฐนะครับและประกาศอนุญาตให้ใช้ในราชกิจจานุเบกษาทีนี้มาจนถึงจุดนี้เนี่ยผมเชื่อว่าหลายๆท่านหลายๆคนคงไม่ได้รู้จักไม่ได้รู้ถึงชุดข้อมูลที่ผมไล่เลียงมาจนถึงตรงนี้นะแล้วเดี๋ยวนะฮะรับรองว่าเดี๋ยวผมจะมีทีเด็ดมาไล่เลียงให้ฟังในแต่ละเรื่องที่มันลึกที่มันดีฟลงไปอีกแล้วคุณจะรู้ได้เลยว่าแหกตาหรือของจริงกับสมเด็จตาครุฑและ สมเด็จหลังตาแผ่นดินรอติดตามครับ